สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Roblox และ map ที่พี่จะเล่นในวันนี้ก็คือ Last to Leave นั่นเอง เกมนี้ก็ตามชื่อเลยใครเอาตัวรอดเป็นคนสุดท้ายเป็นคนชนะนะโดยกติกาก็คือให้เราอยู่ในวงกลมนั่นเอง แล้วก็จะมีภัยพิบัติต่างๆนานามาทำร้ายเรานะ น่าสนุกใช่ไหมล่ะพร้อมแล้วไปดูกันเลย และนี่ก็คือน้องๆที่จะมาร่วมชะตากรรมกับเรานะ อ่ะไปละไปแล้ว กดคำว่าเล่นแล้วไปดูกันเลย อ่ามาถึงก็มาจุดเกิดตรงนี้แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวจะมีภัยพิบัติมาจากการเรา <laughs> ดูซิว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงนะอืมวิ่งไปไหนนะ เอ๊ะมาถึงก็ ก็อะไรอะกำลังเริ่มเร็วๆนี้นะกำลังรอผู้เล่น teleport นั่นเองนะแล้วดูความซนของแต่ละคนนะดู ดูมัน เอ้ย อยู่ๆวงก็หดมึงงานงอกแล้วมึงงานงอกแล้ว ยังไม่ทันเริ่มเล่นเลย พวกแกเลือดจะหายไปไหนกันหมดนะ อยู่ดีไม่ว่าดีไง อ่ะเริ่มแล้วฮะ ตอนนี้ก็ยังแบบไม่มีอะไรนะ ชิวๆได้ มีแค่กังหันเล็กๆ โอ้ ออบบี้อย่างนั้นเหรอ เร็ว ขึ้นไปด้านบน เอาละมึง เอาละมึง ขึ้นไปฮะ ขึ้นไป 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 โอ้ น้ำท่วม เฮ้ย อันนี้ง่าย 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 เออ อุ้ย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 อ๋อ แค่นี้เองก็รอดแล้ว ว้าว ไม่มีอะไรนะตื่นเต้นเลย มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมอืมใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายล่ะเนี่ย วิ่งฮะ วิ่งอะไร อ๋อ มันมีลมพัดมาฮะ ถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆ เราจะโดนผลักออกไปจากนอกวงนะ เอื้อ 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 ไม่ไม่ไม่อืม จิ๊บจ้อยว่า กระจอกมากฮะ ยังมีใครอีกไหม มีใครอีกไหม อ่ะ ขึ้นด้านบนอีกแล้ว ขึ้นด้านบนอีกแล้ว หนีไปฮะ หนีไป เฮ้ย ตกกันหมดเลย อุ้ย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  ขึ้นฮะ ขึ้นฮะ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว อือฮึโคโตะ แกขึ้นมาก่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ย มีคนโดนสาปให้ตัวเล็กลงด้วยนั่นก็คือน้องปอนเหรอ โดนสาปให้ตัวเล็กลงนะ ตัว ตัวเลยไปเท่ากับปาล์มเลย เออ ปั๊บ แกจะสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ คุณริมูรุคุง แกคิดผิดแล้ว ภัยพิบัติต่อมาเร็วฮะ อะไรวะเนี่ย เพื่ออะไร ให้กระโดดข้าม อู้ อู้ กระโดดข้ามเลเซอร์ อู้ เอาดิ เลเซอร์อยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่ กระโดดข้ามอะ ไม่นะ ไม่นะ อึ๊บ อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่มีอะไรตายอีกแล้ว อะไรเนี่ย อยู่อึดอยู่ทน อุ้ย อุ้ย ยู เอฟ โอ มา ยู เอฟ โอ มา มี ยู เอฟ โอ ด้วยเหรอ อือนี่มันแมปอะไรกันแน่เนี่ย โอ้โห ชิงช้าสวรรค์ก็มา ชิงช้าสวรรค์ก็มา เอ้า เอ้า มีใครตายไหม เอารีบขึ้นเร็วฮะ ลาวาจะมา มีคนขึ้นไม่ได้ฮะ มีคนขึ้นไม่ได้ฮะ อือฮึยังรอดอยู่อีกนะแก <laughs> ยืนบนนี้ปลอดภัยนะ โอเคฮะ ดูเหมือนว่าจะรอด ดูเหมือนว่าจะสู้กันแบบยาวๆ อุ๊ย อยู่ๆก็มีคนตกตายฮะ เรียบร้อยหนึ่ง เรียบร้อยหนึ่ง เหลือสี่ โอ้ เลเซอร์ อือหือ อือหือกระโดดข้ามไปฮะ อย่า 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 ไม่นะ กล่อง airdrop airdrop ได้อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ หาที่กำบัง กำบังอะไรก่อน โอ้โห อุ้ยน้ำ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 อันนี้โดนทีเดียวคือตายนะ โอ้ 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 รู้สึกว่าจะรอด เอ้ย นั่นมันไดร์เป่าผมนี่นะ ใครเอาไดร์เป่าผมมาเล่น โอ้ รอดว่ะ รอดว่ะ มียากกว่านี้อีกไหม อ๋อ ตอนนี้มีน้องๆรอต่อคิวบอกว่าพี่ขอถ่ายด้วยเมื่อไหร่จะตายสักที ได้ฮะ ผ่านไปประมาณเกือบสิบนาที มีแค่พี่กับปาล์มที่ยังสู้กันอยู่จนหยดสุดท้ายจริงๆนะ น้องที่เหลือรอไปก่อนนะ <laughs> พี่จะต้องชนะให้ได้นะ มาดูกันว่าใครจะเป็นคนสุดท้าย ระเบิดก็ระเบิดแล้ว ภัยพิบัติทุกอย่างก็เจอหมดแล้วนะ โอ๊ย น้ำแข็ง อือหือ เดินยาก อือหือ เดินยาก เดินยากขนาดนี้ จะเจออะไรไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ลื่นลื่นโห ต้องหนี ยู เอฟ โอ ด้วย ทั้งเดินยากทั้งหนี ยู เอฟ โอ ฮะ อืม มาฮะ เราจะไม่ยอมแพ้แน่ๆ น้ำแข็งหายไปแล้ว ตอนนี้วิ่งได้แบบสบายๆฮะ หลบฮะ หลบซ้ายขวา อุ๊ย อุ๊ย ในมือแกถืออะไรอยู่ ไม่ <laughs> ไม่ ไม่ โอ้ มีไดร์เป่าผมเป่าพี่ออกไปอย่างนั้นเหรอ เรื่อง obby พี่ก็ถนัด ใครติดตามช่องพี่มานานๆจะรู้เลย obby พี่เก่งมาก <laughs> ตายตลอด ยังรอดนะ ยังรอดนะ นานจริงๆฮะ นานจริงๆ บอกเลยนะพี่กับปาล์มนะ ผ่านไปเกือบห้านาทีก็ยังไม่มีใครชนะ อุ๊ย อยู่ๆก็โดน teleport ออกมาข้างนอก อุ๊ย อะไรเนี่ย ไอ้ท่อนี้มัน teleport เราอย่างนั้นเหรอ กลับเข้ามาได้แล้วฮะ เอ้ย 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 โอ้โห มีซอมบี้ มีซอมบี้ไล่จับ ต้องหลบฮะ ต้องหลบ หลบเลเซอร์ด้วย หลบซอมบี้ด้วย กูจะรอดไหมเนี่ย เอื้อ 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 เออ โอ้ย รู้ วงก็เล็ก แถมยังเจออะไรอีกเยอะแยะเลย ยู เอฟ โอ ก็มา จะรอดไหม จะรอดไหม จะ อุ้ยน้ำ อือหือ เรียบร้อย พี่เป็นคนแพ้ไป รอบต่อไปไปฟังเสียงน้องๆกันฮะ
โอ้ ไอฟีเธอจะหน้าเด็กเกินไปใช่ไหมจอนี่จอนี่รอดีมีแฟนหรือยัง
ชื่อน่าเกลียดจริง รอดีมีแฟนหรือยังคืออะไรวะ
จอนี่จอ ไม่รู้อ่ะ
รอบ รอบอ่ะ
อะไร
อันเนี้ยคุณรอบไอ้อ่ะวันที่ที่ผมเคยให้ผลที่ให้ผลได้คุณรอบไปอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ถ้าคุณรอบเลเวลเยอะผลได้คุณรอบ skill เนี่ย skill F จะ damage หมื่นหนึ่ง
โอ้ damage แรงจังวะ
ไม่ได้ทุกเกมเลย
ต้องลองเอาวันพีซเหรอ
ไปแบบบล็อกชุดเหรอ
รถ
เฮ้ย รถมา
มันโดนไอ้ที่
เฮ้ย ขี่ได้ไหม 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 เฮ้ย ขึ้นไปขี่ได้ด้วย ไอ้ปอน ปอนขึ้นไปขี่
พี่น้องผมผมผมใช้
เอาสไปเดอร์แมนตาเอา
เฮ้ยมันมีคนไล่จับด้วยนี่หว่า
เล็กเล็กเล็กก็จะวิ่งเร็วขึ้นเล็กก็จะวิ่งเร็วขึ้นขึ้นไม่ดี
ผมจะพูดเรื่องการเมืองลงไปในนี้สัก
ไม่ไม่
ให้พี่ชอบ
ไม่
ถ้าเองพูดเองโดนแบนสถานเดียวนะ
ไม่ก่อนที่พี่จะโดนแบนพี่จะแบนเราก่อน
เฮ้ยมีคน ปอนปอนตายเนี่ยไอ้ปอนไปยืนคนคนไปอีก
ไม่ได้
เฮ้ยไอ้ปอน
แล้วก็
ยายายา
ปอน
ยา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 
มาระเบิด
เกรียนอะแบบนี้ได้เหรอวะ เฮ้ยระเบิดปะระเบิดปะระเบิด
ผมไม่กลัว ผมไม่กลัว
มันรุ่นเอ็ดดีปอนมันรุ่นเอ็ดดี
ตุ้ม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้น
โอเคอันนี้ต้องยืนยืนข้างบนไม่งั้นตกลาวาตาย
เฮ้ยพี่ผมไม่ตามผมพี่ผมตก
อ่าตายแล้วตายแล้ว
โดนระบาตายได้เลย
ไม่กล้าอ่านชื่อน้องคนนั้นนะไม่
เออตาย
แล้วก็ไอ้
กล้าอ่านชื่อน้อง
รูปหน้าปกตัวเองทุกคนโดยการ
ปอน
ใส่ลุงยักษ์ลงไปในหลังแล้ว
ชอบป๊อปที่หลังมาเลย โอเคหลังอ่ะ
ยักษ์ลิงที่ออกลงไป
ตึง
กลายเป็น
โอ้
เจ้า
จอนจอนจอน
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ไอเด็กเตี้ย
พี่ครับผมขอรหัสหน่อยครับพี่
อะไรอะไรกำลังลงมาอะไรกำลังมาอะไรกำลังลงมา
เอ้ลงลงก่อนไม่โดน
เด็กไม่มีจริงครับพี่
เอ้า ตายเฉย
ตายตาย
ไม่ ได้
แล้วก็มีแน่นอน
นี่เราจะที่เรื่องจริงจังเลย
ชาร์จแบต
ไปจบ
หมอน
เออ
อะไรอ่ะ
เอาเหรอเอาเหรอฮะเอาเหรอเอาเหรอ
สงครามหมอนเนาะ สงครามหมอน เอื้อ
ว่า โดน
มันทำอะไรกันวะ
เออมันทำอะไรวะ
ตายตายตรงคนแรกเลยนะ
ทายตายคนแรกเลยเป็นอะไรตายก็ไม่รู้
มันมันมันมี
อุ้ย
มา
หน้าโผล่มาตรงกลางเว้ยผมบอกเลยว่าได้พี่ตาเข้าไปเลย
เกี่ยว
อ๋อโดนหนาม
ถ้ามันจะไม่ใช่ตัวแต่มันอาจจะเป็น
ระวังเข้มนะไอ้เข้มสีแดงนะทีเดียวตายนะ
ยูเอฟ พี
ตรงนี้ก็มีก็
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยากมากยากมาก
เฮ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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 
โอเคโอเคโอเคกูเข้าไประเบิด
ปาตก ไฟระเบิด
รู้เรื่องเลย
อุ้ยยุบยุบยุบท้าย
อุ้ยโดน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 
รอดีมีแฟน
ท้ายท้าย ท้าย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 
โคตรยาก
ลุกลุกลุกมาคิดสังเกตนะคิดสังเกตมาคิดสังเกต
จอนอะไรจอนจอน
เฮ้ยอยู่ๆพี่ก็กดกระโดดไม่ได้งานงอกละงานกูงอก
คุณ
มันเป็นยาที่จะมี
กระโดดไม่ได้
คุณรอบ
เอฟพี
เป็นบอก
ดูมันคุณรอบดูแมลงสาบดิ
เพิ่มแต่ว่าจะ เอาตัวรอดยากขึ้นหน่อยนะ
เออ
โป๊ะโป๊ะปะ
คุณรอบดูไอ้แมงดิ
ตัวใหญ่อ่ะ
ให้พี่ท็อปแพ้ไว
เฮ้ยพี่กระโดดได้แล้วพี่กระโดดได้แล้ว
ขออวย เนี่ยนะ
คืออะไรอ่ะ
บิ๊ก
จะอวยให้พี่ท็อปแพ้จงแพ้ครับจงแพ้ค่ะ
มา
นี่แหละ
อ้าวตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอเราอะ
ชาลูกปูเต็ม
โตได้นี่แน่นี่แน่แมลงสาบ
น้ำเพิ่มขึ้นใน
พี่ท็อปเคยยิงผมเจาะ
ว่าเอาอะไรมาเล่น
โอเคนะเพิ่มขึ้นไอ้คนตัวใหญ่จะขึ้นจะขึ้นลำบากหน่อยนะ
ไอ้คนตัวใหญ่ตายแน่เอ้ยมันโดนกันได้ระวังเอ้ย
ทำไม
ผลักคนลงไป
แมงลูก
ไป
โหตัวเบลเลอร์เลย
ไหนก็มันรู้แหละตัวใหญ่ขึ้น
ไป
ตัวเบลเลอร์เลย
ลำบาก
ไป
โคตรก็ผมปากกัวเท่ไหมผมปากกัว
เออแกเทพ
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะพี่ทางเขาแอป
อะไรครับ เฮ้ยมีคนได้กระทะคอลิคิกปอน
เอ้า
ผัดไทย
ทุบมันตะทุบทุบมัน
ไก่ทอด
เอ้ากระทะโคเรียคิงไม่
ปอน
พาโคเลกี้
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้ไม่รู้อ่ะ
โอเค
มาไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยระเบิด
ปลายังปลามันคือคนที่ตายนะ
ผมมีเค้กหนึ่ง ใครอยากกิน
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
มาดูในห้อง
ไอ้ปอน ไอ้ปอนตาย
อ้าว
<laughs> ระเบิด
มีคลิปก้อนหนึ่งใครอยากจะดูได้
มีคนระเบิดว่ะ
ในห้องนี้
แน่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 
อะไรอะเดอะเออเดอะบอส
เอ่อ
ย้ำเลยว่าลูกมี
ฟ้าโอเคลมก่อนจะฝนตก
มี พิมพ์หา
ไป
เยลลี่
มีตุ
ไอ้ไอ้แพ้แพ้แล้วก็แพ้ไปดิ
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ตามตาย
ก็สู้กันหนังก้าวหล่อมาดิยุบยุบ
โอ้ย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 
หรอ
เอ้ย
มันเล่นไม่ได้หูตัวใหญ่อะ มัน
<laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวยังคนเยอะไม่ไม่โกงเลยจนได้ไปเดียวตายเลย
สวยอะ เฮ้ย
มันเล็กตาย
เหลือแค่นี้เอง
จะไม่ไม่สอบ
ที่ภูเขาไฟระเบิด
โอ้พระเจ้าโอ้ไฟระเบิดใครคิดตั้งเกตใครคิดตั้งเกต
โอ้ระเบิด
เปิดหาคิดสังเกต
ใครคิดตั้งเกตใครคิดตั้งเกต
ไปด้วย
ใครคิดตั้งเกต
นี่นี่นี่
ดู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 
นี่ไม่โดนเลย ไม่โดน เอ้ย
ใครคิดตั้งเกตใครคิดตั้งเกตไอ้นี่ก็มากดอีกโอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้นี่รออะไรล่ะ
กระโดด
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 ไม่
กระโดด
ตายแน่ๆ ตายแน่ๆเอ้ย
กระโดด
ปายุทธอะไรเรา ไม่
กระโดด
กระโดด
เฮ้ยปาม
กระโดด
พี่ห้าม
น้อง
ตาย
เปิด
ไม่ได้บอกไว้คุณถาม
พี่ต้องเปิด
เอ่อผมผมผมโดนพัดตกแบบตาย
บังใคร พี่ต้องเปิดบังใครห้ามเปิด
หาคิดสังเกตไม่ได้ช่วยอะไรเลย
น้ำผมดิ
เฮ้ย ต้องออกไปเอาไหมนะ ต้องวิ่งออกไปเอา
ใคร ต้องเปิดบังใครมันจะช่วย
นี่เปิดบังใครกันเลย
ไอ้อะไรลงมาเอ้ยไอ้ดอบลงมาไอ้ดอบไอ้ดอบ
ใคร บังใคร เออ
เฮ้ยปอนนาย
วงกลม
บังใคร
ปอนนายกูไหม
เออบังใคร
เฮ้ย วงกลมเหลือน้อยแล้วอะ
เด็กเก่งแต่
นอน
รับ
เกิดแต่โง่
รับเราเดิน
แย่ละ
แต่คนแต่เด็ก
ออกนอกวงกลมดิไม่เจ็บ
ไม่มีทาง ปีนนะปีน ไม่รู้ว่าปีนทำไม
ไอ้กินกินธรรมะในอนิเมะกินธรรมะแล้วก็ในออสตาร์กิน
เฮ้ยทำไมมึงเร็วกว่ากูอ่ะ
สมควรเป็นเป้า เออ
ไอ้ไม่โดน
เอ้ยเอ้ย
เขาอยาก
เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ดูความกาวของแมปนี้และความกาวของคนเล่นให้ดีนะแต่ละคน บอกเลย ตอนนี้เขายังสู้กันอยู่ไม่มีใครแพ้ไม่มีชนะสักทีนะ แต่ว่าตอนนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน คราวหน้าจะมาแมปไหนมาดูกัน ขอบคุณรูปภาพจากน้องชีคุงนะ อย่าลืมกดติดตามไว้ล่ะทุกคน บ๊ายบาย